สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัยดำเนินการเปิดฝึกอบรมแรงงานตามโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ ให้แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายวิรุฬ พรรณเทวี มอบหมายให้นายสุชาติ ทีคะสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ ซึ่งในปีนี้มีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 20 คน เข้ารับการฝึกใน 4 หลักสูตร ได้แก่ ช่างซ่อมเครื่องยนต์ ช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศในบ้าน ช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ และพนักงานบันทึกข้อมูลคอมพิวเตอร์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ได้มีความพร้อมทางด้านความรู้ ทักษะ และทัศนคติที่ดี อันจะนำไปสู่การเป็นแรงงานฝีมือ สามารถนำทักษะความรู้ไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ต่อไปในอนาคต พร้อมกันนี้ได้ให้เกียรติตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้รับการฝึก ตามโครงการยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือและสมรรถนะแรงงาน สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร โดยการดำเนินการครั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัด ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน